หลังจากที่สัตว์อสูรเพลิงมันได้หลุดออกมาจากผนึกแล้วเรียบร้อย ซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็แข็งแกร่งมาก บางตนก็ถึงอยู่ในระดับยวนอิงเลยก็ว่าได้ แถมจำนวนของมันก็มากมายมหาศาลอีกด้วย บุกเข้าโจมตีคนที่มาจากหุบเขาแห่งเพลิงไปนะครับ ซึ่งพวกเขาเองในตอนนี้ก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของมัน และก็หายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงทำให้เหล่าบรรพบุรุษจากนิกายต่างๆนะครับ พวกเขาก็ต้องรีบอพยพคนของเขาเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ให้จงได้ และจุดเป้าหมายของพวกเขานั้น มันก็คืออาณาจักรชวนวูนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้พวกปีศาจสัตว์อสูรเพลิงที่พยายามพุ่งเข้าโจมตีเหล่าผู้ฝึกตนจากนิกายต่างๆนะครับ พวกเขาเองก็ทุ่มสุดกำลังในการเข้าโจมตีต่อสู้กับมันไป ในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าพวกเขาแทบที่ไม่สามารถรับมือกับพวกมันได้เลยนะครับ เนื่องด้วยที่ในตอนนี้จำนวนของมันก็มากมายมหาศาล แถมในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เราผู้ฝึกตนระดับสร้างรากฐานธรรมดานั้น แทบที่ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลยนะครับ จึงทำให้ในตอนนี้มันก็ได้ทำการกลายร่างกลายพันธุ์เป็นตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ และในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็ยังแข็งแกร่งขึ้นมากอีกด้วย จึงทำให้คนที่มาจากนิกายลั่วเหอนะครับ เป็นศิษย์ชั้นสูงของนิกายลั่วเหอหนึ่งคน ตัวเขาเองก็พลาดท่าถูกปีศาจตัวนั้นโจมตีและก็ฆ่าจัดการทิ้งไปนะครับ ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ตัวเขาเป็นศิษย์ชั้นสูงของนิกายลั่วเหอ และก็ยังเป็นพี่ชายของนางเอกของเรานั่นเองนะครับ จึงทำให้แม่นางโมที่เห็นเช่นนี้ ตัวเธอได้เห็นพี่ชายของเธอ ถูกปีศาจเพลิงอสูรทำการโจมตีไปต่อหน้าต่อตา ก็ทำให้เธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับ รีบมุ่งเดินทางไปคว้าตัวพี่ชายของเขาเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ อาการบาดเจ็บบาดแผลที่ถูกการโจมตี ไม่สามารถรักษาให้หายได้อีกต่อไป และแล้วพี่ชายของเขาก็ได้ตายลงไปในที่สุดนะครับหลงเหลือเพียงแค่แก่นวิญญาณ แก่นพลังของเขาเอาไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้นนะครับ จึงทำให้เธอถึงแม้ว่าจะรู้สึกเศร้าเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้อยู่ดีจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อไปล้างแค้นให้กับพี่ชายของเธอเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของเหล่าบรรพบุรุษของนิกายต่างๆ ในตอนนี้พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะครับผม เพื่อทำการผนึกปล่องภูเขาไฟของพวกปีศาจสัตว์อสูรเพลิงไว้อีกครั้ง เพื่อมาให้พวกมันหลบหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็ได้ร่วมมือกันทำการผนึกพวกมันเอาไว้ และแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับผม ในตอนนี้ก็สามารถผนึกพวกปีศาจเพลิงเอาไว้จนหมดแล้วเรียบร้อย พวกมันก็ไม่สามารถหนีออกไปจากหุบเขาเพลิงแห่งนี้ได้อีกต่อไปนะครับ จึงทำให้เหล่าศิษย์สาวกจากนิกายต่างๆของหุบเขาเพลิง ในตอนนี้พวกเขาเองก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ในการต่อสู้กับพวกสัตว์อสูรเพลิง พวกเขาเกือบที่จะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้นะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันก็แข็งแกร่งเกินไป ทั้งจำนวนก็มากมายมหาศาลอีกด้วย ในตอนนี้หลังจากที่พวกมันได้ถูกผนึกเอาไว้หมดแล้วนะครับจึงทำให้พวกเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คิดที่จะกลับไปที่หุบเขาเพิงหรือว่านิกายของพวกเขาแต่อย่างใดในตอนนี้จุดมุ่งหมายก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปที่อาณาจักรชวนหวูตามที่บรรพบุรุษของพวกเขาบอกนั่นเองนะครับและหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางกันมาไม่นานนะฮะในตอนนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อยเป็นดินแดนของอาณาจักรชวนหวูนะครับซึ่งนิกายแรกที่พวกเขาได้มาเจอมันก็จะเป็นนิกายชิงซินเป็นนิกายไม่ใหญ่มากของอาณาจักรชวนหวูแห่งนี้นะครับผมซึ่งพวกเขาเองก็กำลังอยู่อย่างสงบสุขกันนะฮะแต่ในจังหวะนั้นมันก็จะมีบรรพบุรุษของนิกายเทพสงครามนำทัพมาโดยเหล่าศิษย์สาวกของนิกายต่างๆมากมายนะครับมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วซึ่งก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเหตุผลเดียวที่พวกเขามาที่นี่เพื่อทำการยึดครองทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรชวนวูเท่านั้นนะครับไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีไปซึ่งถึงแม้ว่าพลังบาเรียจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งป้องกันนิกายชิงซินเอาไว้นะครับแต่ในด้านความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษของนิกายเทพสงครามก็ถือได้เลยว่าอยู่ในอาณาจักรยวนอิงแล้วนะครับผมเพียงแค่กระบวนการโจมตีเดียวเท่านั้นก็สามารถทำลายพลังบาเรียป้องกันได้จึงทำให้บรรพบุรุษของนิกายชิงซินตัวเขาที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วนะครับพอจะรับรู้ได้ถึงความสามารถความแข็งแกร่งของคนพวกนี้อยากที่จะสามารถเอาชนะได้แน่ๆนะครับเขาก็พยายามที่บอกให้เหล่าสาวกของเขารีบอพยพหนีออกไปจากที่นี่เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากนิกายต่างๆนะครับแต่ทว่าก็ไม่สามารถหนีรอดได้ทันในตอนนี้ก็ได้ถูกจับตัวเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับบรรพบุรุษของนิกายเทพสงครามเพียงแค่ทำการขยุมมือเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้นก็สามารถทำการทำลายร่างกายของบรรพบุรุษของนิกายชิงซินได้แล้วนะครับแต่ก่อนที่เขานั้นจะได้ตายไปก็ยังได้พูดบอกกับบรรพบุรุษของนิกายเทพสงครามไปอีกว่าการกระทำของพวกเจ้าเช่นนี้รับรองได้เลยว่าเหล่าห้านิกายใหญ่ของอาณาจักรชวนหวูจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายอย่างแน่นอนเลยครับและแล้วร่างกายของเขาก็ได้แหลกสลายตายไปในที่สุดและหลังจากที่พวกเขาสามารถยึดครองนิกายชิงซินเอาไว้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่นิกายแห่งนี้ก่อนนะครับเป็นที่ตั้งหลักปักฐานที่แรกของพวกเขาในอาณาจักรชวนวูแห่งนี้นั่นเองซึ่งมันก็ยังมีหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรของนิกายต่างๆตัวเขานั้นก็ได้บอกกับทุกคนว่าในการที่พวกเขามุ่งเดินทางมายังอาณาจักรชวนวูแห่งนี้เพื่อมาทำการตั้งหลักปักฐานเท่านั้นนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาเพื่อที่จะกลับไปแก้แค้นกับพวกสัตว์อสูรเพลิงและก็ยึดครองดินแดนของพวกเขานั้นกลับมานะครับมีระยะเวลาให้3 เดือนโดยเร็วที่สุดพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นยึดครองนิกายต่างๆให้จงได้แต่การกระทำนี้ก็ไม่ได้สูญเสียเปล่าประโยชน์ไปเหมือนกันนะครับผมโดยก็จะมีรางวัลตอบแทนในการต่อสู้ใครฆ่าศัตรูได้มากเพียงแค่ไหนนะครับก็จะได้รับทรัพย์สมบัติเม็ดยาหรือว่าอาวุธต่างๆมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับเป็นข้อเสนอที่หัวหน้ากลุ่มพันธมิตรของนิกายต่างๆได้ส่งมอบให้แก่เหล่าสาวกของพวกเขาไปนะครับซึ่งทุกคนก็ได้เห็นด้วยนะครับมีเพียงแค่พระเอกเท่านั้นที่ไม่ได้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าการกระทำเช่นนี้พระเอกก็คิดว่ามันเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมจนเกินไป เป็นการที่ผู้แข็งแกร่งรังแกคนที่อ่อนแอกว่านะครับแต่พระเอกก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ในด้านความแข็งแกร่งของเขายังไม่สามารถที่จะต่อกรกับคนพวกนี้ได้นั่นเองนะครับก็ทำได้เพียงแค่ทำตามน้ำไปก่อนคอยหาวิธีหาโอกาสในการหลบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เหมือนกันและหลังจากที่หัวหน้ากลุ่มพันธมิตรได้บอกกฎอะไรต่างๆเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ได้สั่งให้เหล่าสาวกของเขามุ่งเดินทางไปทำภารกิจในทันทีนะครับผมโดยทุกคนก็ได้แยกเป็นกลุ่มๆไปนะครับพระเอกก็จะได้มุ่งเดินทางมากับนิกายชั้นสูงอีกหนึ่งนิกายนะครับเป็นนิกายปีศาจความแข็งแกร่งของผู้นำกลุ่มก็เรียกได้เลยว่าอยู่ในระดับสร้างรากฐานขั้นสูงสุดแล้วนะครับผมตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่มาจากนิกายปีศาจเป็นศิษย์ชั้นสูงของนิกายปีศาจอีกด้วยแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้มาเจอกับนักสู้กลุ่มหนึ่งของอาณาจักรชวนหวูนะครับมานับ10คนเลยก็ว่าได้ในตอนนี้พวกเขาเองก็ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังของพวกเขาในการผนึกศิษย์ชั้นสูงของนิกายปีศาจเอาไว้นะครับซึ่งตัวเขาเองถึงแม้ว่าจะพยายามโจมตีหรือว่าทำลายการป้องกันออกมาแต่ยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับพลังบาเรียที่ถูกสร้างขึ้นมานี่แข็งแกร่งมากพอสมควรก็เกือบที่จะถูกเล่นงานแล้วนะครับอย่างดีที่พระเอกนั้นได้ทำการโจมตีใส่คนพวกนั้นไปนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกถึงแม้ในตอนนี้จะอยู่เพียงแค่ระดับสร้างรากฐานขั้นกลางนะครับเป็นพลังที่พระเอกนั้นปกปิดเอาไว้แต่ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าพลังที่แท้จริงของพระเอกนั้นไปอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับพระเอกเพียงแค่โจมตีควบคุมดาบบินของเขาเขาโจมตีฟาดฟันเหล่าผู้ฝึกตนระดับสร้างรากฐานพวกนั้นไปนะครับก็เรียกได้เลยว่าผู้ฝึกตนระดับสร้างรากฐานนับ10คนก็ถูกพระเอกฆ่าจัดการไปจนหมดนะครับเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้นก็ทำให้ศิษย์ชั้นสูงของนิกายปีศาจตัวเขาเองที่เห็นเช่นนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของพระเอกที่เขานั้นสัมผัสได้พระเอกอยู่เพียงแค่ระดับสร้างรากฐานขั้นกลางนะครับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถจัดการศัตรูเพียงแค่กระบวนท่าเดียวฆ่าทิ้งได้มากมายขนาดนี้เป็นเขาเองถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับอาณาจักรสร้างรากฐานขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับก็รู้ได้เลยว่าพระเอกคนนี้ก็คงจะต้องปกปิดพลังเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับแต่เขาก็ไม่ได้สืบสาวความอะไรจากพระเอกมากก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางทำภารกิจต่อไปนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านกลุ่มคนอาณาจักรชวนหวูพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางนำกองกำลังเสริมพวกเขามาถึงแล้วเหมือนกันนะครับผมก็จะนำทัพมาโดยบรรพบุรุษของนิกายวังเซินหนงซึ่งพวกเขาเองก็บุกมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับก็พยายามบุกเข้าโจมตีต่อสู้กับผู้บุกรุกไปแต่ทว่าในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นก็เรียกได้เลยว่าเทพเกินนะฮะผมพระเอกสามารถจัดการเหล่าศิษย์สาวกของพวกเขาไปได้อย่างง่ายดายในตอนนี้ก็ทำให้พวกเขาเองก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับเพราะในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นอยู่เพียงแค่ระดับสร้างรากฐานขั้นกลางแสดงว่าพระเอกคงจะต้องปกปิดพลังไว้แน่ๆนะครับก็พยายามที่จะเอานำเอาอาวุธวิเศษของเขาส่งมอบให้กับสาวกของเขาไป เพื่อจัดการฆ่าพระเอกก่อนนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครที่จะสามารถจัดการพระเอกได้ ทุกคนก็ถูกพระเอกจัดการฆ่าเรียบไปหมดเลยทีเดียวนะครับ จนสุดท้ายแล้วบรรพบุรุษจากวังเซินหนงครับเขาก็ไม่ทนอีกต่อไป ได้สั่งศิษย์ชั้นสูงของเขานะครับไปจัดการพระเอกโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็พยายามบุกเข้าโจมตีไล่ล่าจัดการกับพระเอก แต่พระเอกก็ยังไม่ได้โจมตีสวนกลับนะครับผม พระเอกก็พยายามมุดดินหนีเพื่อหาโอกาสในการโจมตีสวนกลับไปนะครับ แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP ที่ 17 นะครับผม เป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย